ภายในงานนะครับพระสมุห์อาธร ธมฺมจนฺโท เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายนครซิดนีย์ นำทุกท่านกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย จากนั้นร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักกัปปวัตตนสูตร และปฏิบัติธรรมตามเสียงนำนั่งสมาธิของหลวงพ่อธัมมชโย ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรสายพิณสุขพิทักษ์ กัลยาณมิตรวรรณรัตน์มาเงา นำกล่าวคำถวาย จากนั้นทุกท่านนะครับได้ร่วมพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่คณะสงฆ์ ภาคบ่ายครับร่วมกันตั้งริ้วขบวนอัญเชิญผ้าป่าเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี บรรยากาศก็เต็มไปด้วยความปลื้มปิติใจของผู้มีบุญทุกท่าน จากนั้นร่วมกันประกอบพิธีบูชาข้าวพระ พร้อมกับศูนย์กลางพิธีวัดพระธรรมกายประเทศไทย ผ่านสัญญาณการถ่ายทอดสดจากสถานี จี บี เอ็น หลังจากนั้นได้เข้าสู่พิธีทอดผ้าป่าบำรุงวัดประจำเดือนกุมภาพันธ์ โดยมีกัลยาณมิตรว่องไวโกวิทจินดาชัย และกัลยาณมิตรสิริพันธ์นนทสูตร เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ทางด้านกัลยาณมิตรกุลวดี ปริยวรวงศ์ครับนำกล่าวคำอธิษฐานจิต จากนั้นท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์พิจารณาผ้าป่า นอกจากนี้ภายในงานยังได้ประกอบพิธีถวายดอกไม้บูชามหาปูชนียาจารย์ โดยมีผู้แทนคณะท่านเจ้าภาพจำนวน ยี่สิบสาม ท่าน น้อมถวายพานดอกไม้เพื่อบูชาธรรมแด่มหาปูชนียาจารย์ เนื่องในวันมหาปูชนียาจารย์ครับ จากนั้นสาธุชนร่วมกันถวายจตุปัจจัยไทยธรรมนะครับแด่คณะสงฆ์ หลังจากนั้นได้รับฟังสัมโมทนียกถาถ่ายภาพประวัติศาสตร์ร่วมกันที่ด้านหน้าวัดนะครับ ซึ่งก็สร้างความปลื้มปีติใจในบุญให้กับผู้มีบุญทุกท่าน อนุโมทนาบุญนะครับสำหรับผู้มีบุญที่วัดพระธรรมกายนครซิดนีย์ครับ